สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับพบกับรายการ Talk Variety นะครับก็ สัปดาห์หนึ่งก็จะกลับมาเจอกับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ถือว่าสัปดาห์เราก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแวดล้อมสังคมนะครับ ทุกวันนี้สังคมเราเป็นอะไรไปหมดก็ไม่รู้นะ มีแต่ข่าวก็ฆ่ากันตายนะฮะก็ ไม่รู้ว่าสังคมเรามันเป็นอิทธิพลอะไรนะ ทำไมเราได้รับอิทธิพลนี้เยอะจังเลยอ่ะ นะ คุณเราออกจากบ้านเลยดิ เราออกไปดูนะครับว่าสังคมเราทุกวันนี้มันเป็นอะไรไปหมดเราก็ไม่รู้อ่ะ นะ สังคมมันคืออะไรครับคุณรู้ไหมฮะ สังคมก็คือ โปร อะไร ไม่ใช่โปรโทรศัพท์นะหมายถึงว่าโปรโมชั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมทั้งหมดไง นะสังคมคือสิ่งแวดล้อมนะ และสิ่งแวดล้อมที่ว่าเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างอะใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้เลยนะสังคมเนี่ย สังคมมีอะไรบ้างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ความเป็นใหญ่ ใช่ไหม แล้วเราจะมีสิ่งพวกนี้ไปทำไมถูกไหม ไม่ว่าจะเรื่องการเมืองเรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจ มันซับซ้อนได้หมดเลยนะ ถ้าเราจะอยู่ในสังคมที่ดีได้คืออะไร ครอบครัวดีกว่าฮะ เราไปอยู่กับครอบครัวดีกว่าฮะครอบครัวเราเนี่ย คืออะไรครับคือสิ่งแวดล้อมที่ดีฮะคือสิ่งแวดล้อมที่ดีครับไม่มีอะไรที่มา กีดกั้นขวางอะไรก็ได้นะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกชมเชยนะว่าเด็กไทยในวันนี้นะครับ ก้าวผ่านสังคม เรียนรู้เกี่ยวกับสังคมมากขึ้นนะครับผมยอมรับได้ว่าเด็กไทยเรานะฮะอัจฉริยะครับผม อัจฉริยะที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่า สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมของสังคมนะมันก็มีมาเรื่อยๆคุณเคยเรียนสังคมไหมฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเคยเรียนสังคมเนี่ยก็ มักจะผมเห็นพูดอยู่ครั้งบ่อยครั้งนะว่า สังคมที่งดงามจริงๆคืออะไรนะครับ สังคมที่งดงามจริงๆก็คือ ความก้าวผ่านอุปสรรคเนี่ยฮะนะฮะอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยเราก็มีทำอะไร มีมาแก้ไขเนี่ยเราก็จะเอามาใหม่เอามา เขาว่าอะไรเอามาคิดในหัวทำไมถูกไหมฮะ ความสำเร็จคืออะไรอีก ความสำเร็จก็คือ ความก้าวหน้านะครับ นี่ก็คือในสังคมอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ทุกคนเคยออกงานสังคมใช่ไหม งานสังคมก็หมายถึงว่างานเลี้ยงงานปาร์ตี้ต่างๆนั่นแหละฮะ นั่นแหละคืองานสังคมนะครับที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปกันบ่อยๆไม่ใช่งานสังคมไฮโซอะไรไม่ใช่ นะไม่ใช่ งานสังคมไฮโซคืออะไรก็คือพบปะผู้คนสำหรับไฮโซนะฮะไม่ใช่งานสำหรับคนทั่วไป นะ ผมเคยดูในงานหนึ่งอ่ะ คนรวยเยอะเลยนะ ดูในคลิปวิดีโอโอ้โหชอบมากเลยคือ มันเป็นแถบฝรั่งอ่ะแถบยุโรปอ่ะ คืองานเนี้ยมันเป็นงานเกี่ยวกับพบปะสมาคมของเขางานหนึ่งอ่ะนะครับผมก็เลยเข้าไปดูวิดีโอเนี้ยมา เขาก็มีประธานอะไรมาพูดนะเขาก็มีประธานมาพูดอะไรของเขาไม่รู้แต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษนะ ผมเชื่อว่างานเนี้ยน่าจะเป็นงาน รวมพลมูลนิธิของเขาอ่ะนะครับ รวมพลมูลนิธิที่จะเอาเงินมาบริจาคกันแหละนะ จริงๆคำว่าบริจาคเนี่ย ถามว่าเป็นสังคมไหมเป็นนะ เป็นสังคมเหมือนกันนะครับ ถามว่าเป็นสังคมที่เนี้ยคืออะไรใช่ไหม สังคมก็หมายถึงว่า ได้พบปะผู้คนพูดคุยไงฮะนั่นแหละครับก็คือ งานพบปะสังคมเหมือนกันนะ นะฮะ ความพึงพอใจคืออะไรอีกนะมันก็อย่างนี้หมดเลย หลายๆคนคิดว่า สังคมก้มหน้าคืออะไรนะ สังคมก้มหน้าคืออะไรนะครับ ก็ทุกวันเนี้ย คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็น่าจะเห็น ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสังคมก้มหน้าเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมฮะ สังคมก้มหน้าเนี่ยที่เราเห็นอยู่เป็นประจำเนี่ยก็หมายถึงว่า สังคมที่อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับมือถือ นะ ผมเห็นหลายครั้งแล้วอ่ะนะฮะเห็นหลายครั้งแล้วอ่ะก็คือยังไงก็คือว่าคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณอยู่บ้านอ่ะแล้วคุณก็ อยากจะคุยกับพ่อกับแม่แล้วคุณก็แชทหาพ่อกับแม่ในไลน์กลุ่มเนี่ย มันไม่ใช่นะฮะคือทำไมเราไม่เอาปากมาเป็นประโยชน์อ่ะ ทำไมจะเอา ความคิดหรือมือถือเป็นที่ตั้งอะฮะมันไม่เอานะมันไม่ใช่นะฮะ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับฟังไว้ให้ดีนะครับคือ เล่นมือถือเล่นได้ แต่เรื่องคุยกับพ่อแม่หรือพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ญาติพี่น้องแต่ละคนเนี่ย มันไม่สมควรไงฮะนะมันไม่สมควรเลยครับที่เราอาจจะมาทำแบบนี้นะฮะ การเมืองอันนี้การเมืองก็เรื่องใหญ่เลยนะฮะ ผมขอไม่พูดมากแล้วกันเรื่องการเมืองเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบ การเมือง รัฐบาลชุดแต่กี่ชุด ก็สอนเรื่องสังคมหมด ผมชอบอยู่ครั้งหนึ่งยุคหนึ่งยุคคุณทักษิณชินวัตร นะเขาได้สอนเรื่องสังคม ไว้เป็นอย่างที่ดีมากคุณลองไปอ่านในเน็ตเก็ตบุ๊กของท่านดิ จะมีหลายเรื่องเลยนะเกี่ยวกับสังคมอ่ะ นะ ก็อันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับก็ วันนี้ก็ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะก็ เอาแบบประมาณนึงแล้วกันเพราะว่าเรื่องสังคมก็ เราเองก็เคยพูด มาเยอะแล้วนะครับก็ เอาแบบพอประมาณแล้วกันเนาะก็ มันจะมีในเกี่ยวกับ วัฒนธรรมศาสนาอะไรเนี่ยคือเราเนี่ย พูดไม่หมดหรอกนะครับเรื่องสังคมเนี่ย คือวันเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจะมาพูดเรื่องอะไรดีนะครับก็เอาเรื่องสังคมนี่แหละมาพูดนะ ก็ประมาณนี้กันครับกับช่อง วาไรตี้ Channel แล้วกันเนาะกับ Talk Variety นะครับกับเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมนะครับก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปสวัสดีครับ